17 เศษ 18 ส่วน 2566 ซ่อนรักชายาลับเล่ม 3 4 แรงเอบวกหลังจากหลิวเหมียนถังกลับสกุลลู่ทั้งเจ้าเฉวียนทั้งสุยอ๋องต่างหมายอยากครอบครองเธอให้เป็นอนุ ทำเอาชุยสิงโจวทนไม่ไหวต้องรีบหาทางคืนดีและรวบหัวรวบหางหลิวเหมียนถังให้ได้ ส่วนฮ่องเต้ก็ยังหมายจะรับนางเป็นสนมอีกทำเอาเขาต้องรับมือกับศัตรูทางการเมืองและหัวใจในเวลาเดียวกัน ส่วนหลิวเหมียนถังใช่จะใจอ่อนยอมเขาง่ายๆด้วย ทำเอาชุยสิงโจวต้องหาทางหลอกลวงเธออีกครั้ง สนุกและต้องลุ้นไปกับคู่พระคู่นางว่าจะลงเอยกันหรือไม่ ท่ามกลางทิฐิของทั้งสองฝ่ายที่ยังวางไม่ลง และมรสุมแห่งการช่วงชิงอำนาจในด้านความรักก็ยังคงมีศัตรูคู่แข่งที่พยายามจะสอดขาเข้ามา และที่สำคัญที่สุดคือความลับที่นางเอกคือลู่เหวินได้ถูกเปิดเผยแล้ว ยิ่งทำเอาต้องลุ้นถึงความรักของทั้งคู่จะเป็นเช่นไร ยิ่งอ่านยิ่งสนุกถึงปมที่ผู้เขียนได้ค่อยๆหยอดออกมาทีละนิด ทำให้ชวนติดตามลุ้นจนวางไม่ลงเลยครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป หลังจากที่หลิวเหมียนถังนางเอกทราบความจริงว่า ชุยสิงโจวคือไหวหยางอ๋อง และแต่งงานกับเธอหมายหลอกลู่เหวินหัวหน้าโจรให้ปรากฏตัวมาเพื่อจับตัว แต่เมื่อกลุ่มโจรบนเขาของลู่เหวินเข้าสวามิภักดิ์แล้ว เขากลับคิดรับเธอเป็นอนุ ทำให้หลิวเหมียนถังไม่พอใจได้ปฏิเสธและเดินทางกลับไปอาศัยอยู่บ้านของลู่อู่ที่เป็นตาของเธอทันที ท่ามกลางข่าวที่ไหวหยางอ๋องรบชนะพวกนอกด่านจนได้รับการแต่งตั้งเป็นราชบุตรเขย ยิ่งทำให้หลิวเหมียนถังยิ่งรู้สึกถึงความรักของเธอที่ไม่มีทางเป็นไปได้ จึงได้แต่หันหน้ามาช่วยเหลือตระกูลของตาที่กำลังจะตกต่ำ ด้วยการฟื้นฟูกิจการของสำนักคุ้มภัยขึ้น และอาศัยช่องทางการค้าที่เธอรู้จักจนสามารถยึดครองการส่งสินค้าทางน้ำที่เคยเสียไปกลับคืนมาอีกครั้ง ด้านเจ้าเฉวียน ท่านโหว เพื่อนพระเอก หมอเทวดา ที่ทราบว่าหลิวเหมียนถังกับชุยสิงโจวเลิกกัน เขาจึงเดินทางมายังซีโจวเพื่อหาหลิวเหมียนถังเพราะต้องการรับเอาหลิวเหมียนถังเป็นอนุ แต่พอบอกถึงชุยสิงโจวได้รับบาดเจ็บจนขาพิการ และยาที่ใช้รักษาเส้นเอ็นที่ขาดของเธอคือยาที่ชุยสิงโจวมอบให้เจ้าเฉวียนนำมา หลิวเหมียนถังจึงตัดสินใจเดินทางไปยังโยโจวด้วยความเป็นห่วงเขา เมื่อหลิวเหมียนถังพบชุยสิงโจวขาพิการจึงอาศัยจังหวะที่เขาแช่บ่อน้ำร้อนแอบเข้าไปหา แต่กลับโดนชุยสิงโจวจับได้ก่อนทราบว่า ชุยสิงโจวเจตนาบาดเจ็บเพราะต้องการปฏิเสธสมรสพระราชทานกับองค์หญิง เขาได้บังคับให้เธอรักษาอาการบาดเจ็บจากเส้นเอ็นถูกตัดขาดและกักตัวเธอไว้จนลู่เซียน ลุงใหญ่มาตามตัว ชุยสิงโจวจึงมอบตัวหลิวเหมียนถังกลับไปและกำชับห้ามเธอแต่งงานอย่างเด็ดขาดไม่งั้นจะนำกองทัพไปขัดขวาง แต่พอหลิวเหมียนถังกลับถึงบ้านตากับพบสุยอ๋องที่เดินทางมาที่นี่พอดี เพราะต้องการตัวหลี่กวงไฉที่โดนลดตำแหน่งมาเป็นรองนายอำเภอที่นี่และเป็นเพื่อนชุยสิงโจว พอสุยอ๋องที่หลงไหลความงามของหลิวเหมียนถังถึงกับบังคับจะรับเธอเป็นอนุด้วยการส่งสินสอดมา ทั้งยังเปิดเผยเรื่องที่เธอเคยโดนพ่อค้าหลอกแต่งงานกับลู่อู่ทำให้ลู่อู่ทราบความจริงแต่ในขณะที่กำลังจะปฏิเสธการสู่ขอหลี่กวงไฉได้ออกหน้าขัดขวางการสู่ขอช่วยนำสินสอดไปคืนเพราะฝ่ายหญิงไม่ตอบรับ ทำให้สุยอ๋องไม่พอใจใช้กำลังบุกเข้าสำนักคุ้มภัยของหลิวเหมียนถังเพื่อจับตัวเธอกลับไปแต่กลับโดนคนคุ้มกันที่ชุยสิงโจวส่งมาขัดขวางไว้ ส่วนตัวชุยสิงโจวที่จัดการปัญหาที่โยโจวเสร็จได้เดินทางมาและใช้ทหารกักตัวสุยอ๋องไว้จนอีกฝ่ายต้องยอมแพ้ถอยกลับไปชุยสิงโจวได้เข้าพบลู่อู่ทำให้ลู่อู่ทราบความจริงว่า เขาคือไหวหยางอ๋องและคนที่หลอกหลิวเหมียนถังแต่งงานจึงไม่คิดขัดขวางการสู่ขอของชุยสิงโจวที่ต้องการรับหลิวเหมียนถังเป็นภรรยาเอกไม่ใช่อนุแต่คนที่ตกลงใจจะแต่งหรือไม่ต้องเป็นตัวหลิวเหมียนถังเอง ชุยสิงโจวต้องอาศัยความหน้าด้านเข้าไปนอนในห้องนอนของหลิวเหมียนถังและฉวยตอนที่มีอะไรกันขอมั่นเธอไว้โดยหลอกว่าเธอสามารถถอนมั่นได้ทุกเมื่อที่ต้องการ ทำให้หลิวเหมียนถังใจอ่อนยอมมั่นด้วยแต่พอมั่นเสร็จเขาก็ใช้อำนาจพาตัวเธอกลับเมืองหลวงทันทีด้านหลิวอี้บุตรชายอดีตรัชทายาทที่ร่วมมือกับไทเฮาและสุยอ๋องจนสามารถยึดบัลลังก์คืนจนขึ้นเป็นฮ่องเต้องค์ใหม่ได้ และทันทีที่เป็นฮ่องเต้กลับรีบส่งคนมาใหม่รับตัวหลิวเหมียนถังเข้าวังทันทีแต่กลับมาไม่ทันเพราะชุยสิงโจวได้พาเธอไปกับกองทัพแล้วหลิวอี้ที่ต้อนรับไหวหยางอ๋องรบชนะกลับมาจึงได้ทราบว่าชุยสิงโจวคือพ่อค้าที่แต่งงานกับหลิวเหมียนถัง และหลิวเหมียนถังก็ได้เข้าเมืองมาในฐานะคู่หมั้นของชุยสิงโจว หลิวอี้จึงอาศัยโอกาสที่ฮองเฮาเรียกตัวหลิวเหมียนถังเข้าวัง แอบมาพบเธอหลิวเหมียนถังจึงได้บอกหลิวอี้ตรงๆว่าเธอโดนคนทำร้ายจนความจำเสื่อม จำเรื่องราวบนเขาไม่ได้ทำให้หลิวอี้ได้แต่ตัดใจได้แต่มอบตำแหน่งองค์หญิงให้หลิวเหมียนถังเพราะเธอมีความชอบที่ช่วยให้สงครามชายแดนสงบลงจากการช่วยชีวิตองค์หญิงของพวกนอกด่านก่อนที่ทั้งสองจะกลับเจินโจว พอถึงเจินโจวตอนแรกชุยสิงโจวก็พาหลิวเหมียนถังเข้าไปในจวนอ๋องเลยแต่หลิวเหมียนถังยังไม่ยอมจึงได้แต่พากลับไปยังบ้านเดิมที่อยู่ด้วยกันที่ถนนทิศเหนือก่อนทำให้ฉู่ไทเฟยแม่พระเอกที่ทราบข่าวคิดว่า ชุยสิงโจวหลงอนุไม่ยอมกลับจวนจึงตามตัวมาก่อนที่จะรับรู้เรื่องของหลิวเหมียนถัง แต่ด้วยความที่ขัดใจบุตรชายไม่ได้จึงได้ยอมให้แต่งหลิวเหมียนถังเข้าจวนในฐานะชายาเอก ต่อมาชุยสิงโจวต้องยกทัพไปปราบกบฏที่เป็นลูกน้องลู่เหวินทำให้สุยอ๋องฉวยโอกาสส่งคนมาบุกปล้นจวนอ๋องหมายจับหลิวเหมียนถังกับชูไทเฟยเป็นตัวประกัน แต่ด้วยที่ฉู่ไทเฟยหลงเชื่อน้องสาวที่หวังจะให้บุตรสาวของตนแต่งงานเป็นอนุชุยสิงโจวจึงทำให้หลิวเหมียนถังไม่พอใจย้ายออกไปนอกจวนก่อนจะพบพวกโจรที่จะมาปล้นจวน จนอาศัยจังหวะที่โจรยังบุกมาไม่ถึงรีบกลับมาพาตัวฉูไทเฟยไปหลบภัยบนเขาได้ทันระหว่างอยู่บนเขาหลิวเหมียนถังดูแลฉูไทเฟยจนปลอดภัยและได้รับการยอมรับจากฉูไทเฟยก่อนจะพบยังกลุ่มโจรไล่ล่ามา หลิวเหมียนถังจึงไปสังเกตการณ์ทำให้พบชาวบ้านสี่คนหลบหนีมาก่อนทราบว่าทั้งสี่คือโจรกบฏที่เป็นลูกน้องลู่เหวินและรบแพ้ชุยสิงโจวบาดเจ็บมาแต่เมื่อทั้งสี่พบหน้าหลิวเหมียนถังกับเรียกเธอว่าหัวหน้า ทำให้หลิวเหมียนถังที่ความจำเสื่อมทราบว่าเธอคือลู่เหวินศัตรูคู่แค้นของชุยสิงโจวเธอจึงได้แต่รักษาอาการบาดเจ็บทั้งสี่ก่อนจะกลับไปดูแลฉูไทเฟยต่อ จนกระทั่งชุยสิงโจวกลับมาได้พบหลิวเหมียนถังกับชูไทเฟยได้พากลับจวนแต่หลิวเหมียนถังยังไม่กล้าบอกความจริงกับเขาว่าเธอคือลู่เหวินเพราะกลัวต้องแยกจากกันได้แต่คิดว่า อยู่ด้วยกันกับคนหล่อวันหนึ่งก็กำไรเพิ่มขึ้นวันหนึ่งส่วนลูกน้องเธอทั้งสี่ก็ได้แต่ให้ไปทำงานในร้านของเธอต่อมาหลิวอี้ต้องการให้ชุยสิงโจวเข้าเมืองหลวงเพื่อคานอำนาจสุยอ๋องที่เป็นบุตรไทเฮา เพราะทราบดีว่าอีกฝ่ายต้องการเป็นฮ่องเต้ทำให้หลิวเหมียนถังต้องเดินทางเข้าเมืองหลวงกับชุยสิงโจวพร้อมกับครอบครัวของชุยฝูพี่สาวชุยสิงโจวที่แต่งงานไปต่างเมืองที่เดินทางมาเมืองหลวงด้วยเช่นเดียวกัน แต่ชุนอวินเหนียง บุตรบุญธรรมสุยอ๋อง ที่กลายเป็นพระสนมไม่พอใจหลิวเหมียนถังที่แต่งงานกับสามีดีๆและมีความสุขพอพบว่าหลิวเหมียนถังตั้งครรภ์จึงอาศัยช่วงที่เธอออกไปวัดแล้วแกล้งให้หลิวเหมียนถังยืน เพื่อที่จะทำให้แท้งแต่กลับทำให้ชุยฝูที่มาดูแลหลิวเหมียนถังต้องยืนด้วยทั้งยุแม่สามีชุยฝูให้ลงโทษให้ต้องยืนอีกคนหลิวเหมียนถังจึงสั่งให้คนแกล้งเผาวัดเพื่อให้ยุติการยืนแต่ก็ไม่ทันการ เพราะชุยฝูที่ตั้งครรภ์กับแท้งบุตรแล้วทำให้ชุยสิงโจไม่พอใจบุกไปจวนอีกฝ่ายบีบให้อีกฝ่ายยอมให้ชุยฝูที่มักโดนแม่สามีกลั่นแกล้งอย่าขาดส่วนฮองเฮาจึงฉวยจังหวะสั่งกักบริเวณชุนอวินเหนียง เพราะไม่อยากให้ชุนอวินเหนียงก่อปัญหาช่วงที่ฮองเฮากำลังจะคลอดด้านสุยอ๋องที่มักมีปัญหากับชุยสิงโจในท้องพระโรงเสมอจึงไม่พอใจก็ได้บอกเขาว่าชุยสิงโจรับโจรเป็นภรรยาทำให้ชุยสิงโจรู้ความจริงว่า หลิวเหมียนถังคือลู่เหวินทำให้โกรธเธอไม่ยอมกลับจวนอีกทั้งสุยอ๋องยังให้คนปล่อยข่าวลืออดีตของหลิวเหมียนถังที่เป็นโจรทำให้คนทั้งเมืองหลวงคิดว่าทั้งสองจะเลิกกันสุดท้ายหลิวเหมียนถังที่ทราบว่าชุยสิงโจจับลูกน้องทั้งสี่ของเธอไป จึงไปหาเขาที่กรมทหารดูแลเมืองก่อนทั้งสองจะทะเลาะแล้วจึงคืนดีกันพร้อมทั้งลูกน้องเธอทั้งสี่ที่ได้รับอภัยโทษในตอนที่ฮองเฮาประสูติพระโอรสออกมาแต่ข่าวลือยังไม่หยุดใครใครคิดว่า ชุยสิงโจน่าจะปล่อยให้หลิวเหมียนถังคลอดยากแล้วเสียชีวิตระหว่างคลอด เอาแต่บุตรไว้เพื่อรักษาชื่อเสียงของตนจึงมีคนพยายามจะผูกมิตรกับชุยสิงโจวเพื่อให้บุตรสาวได้เป็นพระชายา ก่อนที่ฉู่ไทเฟยที่ทราบเรื่องจะมาเมืองหลวงและรับผิดชอบดูแลหลิวเหมียนถังที่ใกล้คลอดด้านชุนอวินเหนียงที่หมดหวังกับหลิวอี้จึงร่วมมือกับสุยอ๋องวางยาหลิวอี้ในวันที่หลิวเหมียนถังกำลังจะคลอดลูก ทั้งยังใส่ร้ายชุยสิงโจวว่าวางยาหลิวอี้ตามตัวเขาเข้าวังพร้อมทั้งให้จับหมอทุกคนในจวนไปด้วยเพื่อไม่ให้มีหมอฝังเข็มช่วยเวลาคลอดยาก นอกจากนี้ยังติดสินบนคนขายอาหารทอดข้างทางที่หลิวเหมียนถังชอบทานให้ผสมยาเร่งโตให้เด็กในครรภ์เพื่อให้หลิวเหมียนถังเสียชีวิตระหว่างคลอด จะได้ทำลายชื่อเสียงชุยสิงโจวในเวลาเดียวกันพอเข้าวังสุยอ๋องกับไทเฮาที่ร่วมมือกันใส่ร้ายชุยสิงโจวในข้อหาปลงพระชนฮ่องเต้สุยอ๋องยังบอกว่าหลิวเหมียนถังกำลังจะตาย เพื่อยุให้ชุยสิงโจวโกรธหมายทำร้ายตนจะได้มีข้ออ้างสังหารชุยสิงโจว แต่สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงคือหลิวอี้กลับปรากฏตัวออกมา เพราะไม่ได้ทานยาของชุนอวินเหนียง อีกทั้งชุนอวินเหนียงก็ได้โดนจับและสารภาพแล้ว ก่อนที่ทหารจะปรากฏตัวออกมาจับตัวสุยอ๋องไว้ ทำให้ไทเฮาหมดอำนาจลงไป ทุยสิงโจวรีบออกจากวังทันทีทิ้งทุกอย่างให้หลิวอี้จัดการที่เหลือเอง เขารีบมุ่งหน้าไปยังบ้านที่อยู่ถนนข้างจวนตนอย่างรวดเร็ว เข้าไปพบหลิวเหมียนถังที่กำลังนั่งทานอาหารทอดอย่างเอร็ดอร่อย ไม่ได้เจ็บท้องจะคลอดใดๆ